สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง Pop of Patriot นะครับ ทุกคนวันนี้เราก็จะได้ดูเพลงใหม่ของพี่ JB กันแล้วจ้ากับบ้านหลังใหม่นะฮะ Higher Music นั่นเองนะฮะ คือตื่นเต้นมากมัน hype มาก ๆ เลย เราแบบพยายามหลบ spoil หลบ teaser ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเพลงนี้เลยทั้งสิ้นนะฮะ เราแบบหลบ spoil สุดๆ แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่เราจะได้มา consume มาเสพเพลงใหม่ของพี่เจบอมกันนะฮะ เพลงมันจะต้องดีมากๆ โดยเฉพาะหลังจากที่เราเห็นว่า Cha Cha Malone คือเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะเพลงนี้คือชื่อ JB ก็รู้สึกว่าเพลงมันต้องดีแล้วใช่ไหม แล้วพอเห็นว่ามี Cha Cha Malone ด้วยเนี่ยแบบ คือเรา love โทนเพลงของ Cha Cha Malone มากอย่างเช่นเพลง Pool ของอูจื คือดีมาก I need a cha cha baby boy คือเพลงนี้มันก็จะต้องดีมากๆ เช่นเดียวกันนะฮะ คือตื่นเต้นมากอะอยากฟังเพลงนี้มากๆแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเพลงนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาฮะ ตอนนี้ก็กด CC เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็พร้อมแล้วที่เราจะไปดูกันกับเพลง Switch It Up JB มาไปดูกันเลยดีกว่าครับ 3 2 1 โอ้ ขนาดภาพไกลๆยังเท่เลยอะ วิวมีความแบบโยซิมิตี้มากๆ ชอบอะ I need a cha cha baby boy ขออีกรอบ All black เนื้อเพลง คำแปลเนื้อเพลง 18 บวกมาก Right my body nice and calm โอเค โอเค
Baby, I wanna switch it up. 지금 너 하나만 보여. 파도처럼 they ride my body. Girl, nice and calm tonight.
โอ้
너의 단추를
Oh my god อันบัตเตอร์เช
너의 몸 위에 내 목에 발을 감아 Want you to hold me tight, yeah. 너의 모든 것을 탐색해. 눈이 부셔 널 바라보게. I wanna hold you tight, yeah.
อ๋อ เสียง
Hold you tight, yeah.
เอกลักษณ์มาก love
네가 원하는 그게 뭔지 inside.
โอ้ จะฟังจบเพลงไหมเนี่ย ถ้า keep pausing แบบนี้ เนื้อเพลง คำแปล oh my god you want me inside โอเค <laughs> ว้าเปลี่ยนฉาก โอ้ย groove ดีมากเลยอะเพลงเนี้ย โคตรเท่ โห ดู movement ดิโคตรเท่อะ All Black โคตรเท่เลยอะผมเผมอะไรเงี้ยสร้อย Wanna ride my body my way ว้าเสียง เฮ้ยเพลงนี้แบบ groove ดีมาก Eat my dinner up อ่า เฮ้ยเพลงนี้ต้องขยับว่ะ โอ้ยเพลงแบบ โหดูท่าดีโอ้ my god เท่มากอ่ะ โอ้โหท่า โอ้ เป็น performance วิดีโอที่ภาพสวยมาก ดูแสงดิ โว้ โว้ โหเนื้อเพลงก็พีคท่าเต้นก็พีค Wanna ride my bike โอ้โห อย่าจบนะอย่าจบนะจบแล้วเหรอ มันเพลงสั้นจังวะ โอ้โหโคตรหล่อ โคตรชอบความ swag ความแบบ คือ attitude ความเท่มันแบบมันเป็นธรรมชาติมากๆอะทุกคนมีความเท่มีความออร่าออกมา swag attitude ทุกอย่างมันมีความเป็นธรรมชาติมากๆอะแล้วคือเนื้อเพลง18 บวกมากๆเลยนะฮะนึกว่าจะ ไม่สามารถดูได้จบเพลงแล้วอะคือ keep pausing บ่อยมากเลยตอนแรกๆ แอบช็อกกับเนื้อเพลงไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งตัวขนาดนั้น <laughs> เจอเนื้อเพลงเข้าไปนี่คือ stun นิดหน่อย แต่เพลงดีมาก groove ดีมาก เป็นเพลงที่แบบโห คือแบบเป็นสไตล์เฮียแกจริงๆอะคือเท่ sophisticate เนาะมันมีความ swag มันมีความแบบ classy อะมันถึงแม้เนื้อจะมีความ sexual แต่ว่ามันไม่ได้ tacky อะเข้าใจว่าทุกคน groove ของเพลงมันทำให้มีความ classy อยู่ในความสองแง่สองงามของเนื้อเพลงอะนะ มันลงตัวแล้วมันก็ดีมากๆ เป็นเพลงที่สามารถเปิดฟังได้ในรถแบบ enjoy ได้เรื่อยๆ แน่ๆเราว่าเราต้องเปิดเพลงนี้ในรถบ่อยแน่ๆ คือเพลงดีมากไม่ผิดหวังจริงๆ คือรักพี่ JB มากๆนะฮะ อยากเท่ได้สักครึ่งหนึ่งของพี่แก ความสามารถคือเหลือล้นมากๆ ทั้งการเต้น ทั้งการร้อง คือเนื้อเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆ ชอบเนื้อเสียงพี่แกมากๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพลงนี้มันฟังแล้วมันไม่ได้เนื้อเพลงแบบ deep อะไรใช่ไหม แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึก joy ไปกับเพลง แล้วก็รู้สึกตามเพลงได้ตาม groove ของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันดีอ่ะ มัน classy อ่ะ บอกเลยว่าเพลงนี้โคตร classy แล้วท่าเต้นคือมีความ sexual แต่ดูดีมากด้วย attitude การเลื้อยการล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันโคตรดีมัน flow มาก ๆ เลยทั้งตัวเนื้อเพลง ทั้งตัว groove ของเพลง ทั้งตัวท่าเต้นมัน flow ไปด้วยกันได้ดีมาก ๆ เลยนะฮะปลื้มไม่ผิดหวังแล้วก็ดีใจกับบ้านใหม่ของพี่ JB ด้วยนะฮะ ปลื้มจริงๆ ต้องขอพูดอีกรอบว่าโคตรปลื้มกับเพลงนี้และตัวพี่ JB ทุกคนคิดยังไงกันบ้าง อากาเซ่มีอะไรอยากจะเล่าอยากจะแชร์ ก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะฮะ ดีใจอ่ะ ดีใจที่ทุกคน 7 คนก็มีค่ายใหม่กันเรียบร้อยแล้ว และทุกคนก็ไปด้วยดีในเส้นทางใหม่ของตัวเองนะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ยังรอคอยผลงานของคนอื่นๆ แล้วก็ผลงานของ JB ที่จะ coming up มาในอนาคตด้วยนะฮะ ฝากทุกคนคอยติดตามทั้ง 7 คนและพี่ JB ไว้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับวันนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วถ้ามีอะไรใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน เดี๋ยววันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย